เราไม่เชื่อในการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาการทะเลาะเบาะแว้งนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาเลย เพราะว่าหนึ่งในเงื่อนไขในการที่จะพัฒนาประเทศไปข้างหน้าคือการที่เดินทางเดินทำงานการเมืองด้วยการที่ไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นการเห็นต่างเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ความขัดแย้งการโต้เถียงกันนะครับเราใช้คำว่า constructive politics หรือการเมืองที่สร้างสรรค์ตั้งแต่สมัยนายบรรหารศิลปอาชาที่เป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยจนมาถึงเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้เรายังดำรงแนวทางเดิมอยู่ในการที่จะสร้างมิตรทางการเมืองการที่จะเดินทางไปข้างหน้าทำงานด้วยกันจับมือเดินทางไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นสิ่งที่จะทำให้การเมืองของไทยนั้นมีความยั่งยืนเราไม่เชื่อในการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาการทะเลาะเบาะแว้งนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาเลย การทำงานของพรรคในมุมมองของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการเมื่อเราไม่มีความทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วนะครับผลงานแล้วก็เนื้องานที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนั้นสามารถทำออกมาได้มีประสิทธิภาพเพียงใด ผมไม่ขอใช้คำว่าคนรุ่นใหม่นะครับผมขอใช้คือการที่ดึงคนในทุกๆสถานะทุกเพศทุกวัยเข้ามาทำงานการได้แนวความคิดการได้พลังสมองของคนในทุกๆกลุ่มเข้ามาจะทำให้สถาบันนะครับการเมืองที่ชื่อชาติไทยพัฒนานั้นมีความมั่นคงแล้วก็เดินหน้าไปได้ด้วยความมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็มีทั้งข้อดีข้อด้อยนะครับเพราะว่าตอนที่เลือกตั้งแบบระบบใบเดียวก็มีข้อเสียเปรียบว่าถ้าหากเราไม่ส่งผู้สมัครก็จะไม่ได้คะแนนเสียงนะครับแต่เมื่อวันนี้เรามีบัตร2ใบไม่จำเป็นต้องส่งลงทุกเขตแต่ต้องใช้คะแนนเสียงถึงประมาณ 350,000 คะแนนต่อ บัญชีรายชื่อ1คนก็เป็นความท้าทายทุกระบบมีข้อดีข้อด้อยทั้งนั้นครับ